คนได้นะคะ
มันจะมีอยู่คนนึง บอกว่า ไม่กินไม่ได้เต็มตู้เลยอะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมยก็ได้ตำซั่วกุ้งสุกค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มีน้องๆมานั่งกินข้างๆด้วยจ้ะ ไม่ใช่อันผีพายกระซิบนะ <laughs> ไม่ใช่ปอบหยิบอยู่ข้างๆมา โอเค ทุกคนมา ก็คือแบบเหมยช่วงนี้กินได้ไม่เยอะนะทุกคนก็เลยแบบ ต้องมีตัวช่วยเอาน้องๆมาช่วยแจม โอ้โห มันตักกุ้งเลย คำแรกมันตักกุ้งไปเลย เอาเลยเอาเลย พี่กินบ่อยแล้วกุ้งอ่ะ พี่ชอบกินเส้น อู้เส้น ยาวเหยียดมากตอนนี้มือแต่ละคนแม้ เอากินจานรองแล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
มาทุกคน อร่อยมาก เผ็ดแซ่บ ตั้งแต่ช่วงท้องนี้คือตำออกเปรี้ยวนิดหนึ่งนะ เส้นขนมจีนนะคะห่อละ10 บาท 10 ห่อแถม1นะคะพี่น้อง ใครสนใจก็ทักแชทมาเลยเด้อ มีกระเทียมโทนด้วย ใส่หน่อไม้พี่หมวยนะเนี่ย ขนงอ่อนมาก
อืม
เป็นไงไหม
อืม
ขนงหน่อไม้แกอร่อย มัน
มัน
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีแบบ มันไม่มีกลิ่นหืนๆไหม
อืม อร่อย
แบบไม่ได้ดองนะทุกคน สตอ กินทีนี่คือแบบคุยกับใครไม่ได้แล้วเด้อ ใส่ขนาดนี้เนี่ย เอาดิ กินผักเยอะๆ ช่วงนี้ เหมือนอยากกินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็กินได้ไม่เยอะเนาะ เอาพอประมาณ เฮ้ย ไอ้ไม้หายว่ะ
อะไร
อ๋อ ยังอยู่เนาะ ได้กินได้เงียบเลย
ได้ของกินแล้วเงียบ
ตกใจนึกว่าหาย เออ
มีอะไรยัดปาก
เออ นี่แหละ ดูแปลกๆ
หลังจากโหวกเวกโวยวายเพราะหิว
นี่เส้นขนมจีน2ห่อนะทุกคน ได้เต็มถาดนะคะ กิน3คนได้นะคะ
มันจะมีอยู่คนนึง บอกว่า
มันจะอิ่มไหม
มันจะอิ่มไหมพี่
อันนี้คือคนหิวนะทุกคน
ไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็นใครใช่ไหม
ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
ไม่ได้บอก
แต่เป็นคนเดียวที่ใส่เสื้อสีชมพู
ใส่สตอด้วย เนี่ยตำแล้วก็ใส่กระเทียมโทนแบบเนี้ย
อืม
หน่อไม้กรอบมาก
ถ้าตำซั่วเนี่ยคือต้องใส่ น้ำกระเทียมโทนลงไปด้วยนะคะ ถ้าใส่แค่น้ำปลาร้ามันไม่ได้เส้นมันจะอืด ดีดใส่ตากันเด้อ อร่อยอ่ะ
แซ่บมาก คนไม่กินเผ็ดน้ำตาจะไหลแหละ
เหรอ เอาเผ็ดเหรอ
เผ็ดยังไม่อร่อยแหละ เขาเชียบ
เริ่มกินผักเก่งขึ้นนะ
ใครไม่เหรอ
อืม กิบด้วย
พาน้องๆกินผักตามไง นี่เป็นคนที่กินผักไหม
ไม่กินไม่ได้เต็มตู้เลย
กุ้งตัวใหญ่มาก
นี่นะคะ
เด้งๆเลย
เฮ็ดจุ้ง
อะไรนะ
เฮ็ดจุ้ง
หัว
หัวกุ้ง
เสียน้ำส้มตำ
มันแซ่บนะทุกคนแบบเวลาแบบ
แย่งกันกินนะ
แย่งกันกิน
ม่วนนะคะม่วนสวย
เอากินคนเดียวมันยังไงไม่รู้ กินสตอเป็นไหมเนี่ย
อาจจะยัง
เอายังเหรอ เอ้า
จริง
จริงเหรอไม่
จริงพี่
ไม่ค่อยชอบ texture เท่าไหร่
ไม่รู้มันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
คือได้แอดมินคือนิสัยเหมือนกันว่า <laughs> ไม่กินผัก ได้แอดมินไม่กินผักนะคือเหมือนกินอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยฉันเป่าทำไมอะ เป่าทำไมเมื่อกี้เป่าแบบ
ร้อน อาจจะร้อน
มาแย่งพี่เหมยกินเนื้อ
อืม
พี่นึกว่าพี่กินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
อืม ใช่ สองห่อกินไปสักพักยังไม่ยุบเลย นัวเขาเส้นมาก
คือเส้นเรามันนุ่มเนาะ เส้นแบบเหนียวนุ่มมาก
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
สะดุดหรือเปล่า
เออ อืม
เสียงสองเนาะ นี่นะคะ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้
เออเสียงมันกินไม่ได้แบบนี้ แกงนี้นี่คือแบบมีแต่ผู้ชายโทรหาเลยเนาะ
ขนส่ง
คนส่ง ทั้งวัน จักสั่งอะไรนักหนา
ผมโทรหาทุกวันด้วยนะทุกคน
อืม เรียบร้อยใช่ไหม กำลังนินทาว่า เมื่อกี้เสียงสอง รุ่นหน่อไม้พี่หมวยอร่อย
ใช่มันมาก
ช่วงนี้เดี๋ยวเก็บไว้กินกับป่น โอ้ยมันอ่อนอ่ะ
หนูกำลังจะกดสั่ง ของพี่หมวย
อืม
ใน TikTok แกแหละว่าจะกดสั่งมาแล้ว
ฉันชอบก๋วยจั๊บ
ได้กินก่อนแล้วฮะ
ฉันชอบก๋วยจั๊บ
เอาไว้มาตำกับขนมจีนนั่นแหละ
อืม เอากัน
เดี๋ยววันนั้นที่พี่หมวยแกงให้กินอร่อยมาก
อะไรนะ
ที่พี่หมวยแกงอ่ะ
แม่น่ะเนาะคนไหนกินเนาะ
เออ
อร่อยมากกินแล้วคิดถึงบ้านเลยอ่ะ
เสียดาย
เนาะคนอุบลเนาะเขาแกงแบบข้นๆเนาะ
ใช่
เออสั่งมาเดี๋ยวพี่แกงให้กินก็ได้
เลย
อุ้ยจะเป่าอีกแล้ว
อยู่อย่างนั้น
ขนมจีนเพิ่งต้มเสร็จค่ะ ร้อนนิดนึง
สตอมันขมป่ะพี่
อืม
รสชาติเป็นไงกรอบ
สตอมันจะกรอบแล้วก็มันๆเอ็งกินเม็ดกระถินเป็นไหม
มันมันหนูไม่ค่อยชอบ อืมมันจะ feel เม็ดกระถินแค่เป็นเม็ดกระถินใหญ่
เออ
ๆเหรอ
อืม จริงๆอ่ะไม่ได้โกหก
อืม
คือเปิดโลกน้องๆมากแต่ละคนไม่กินผักอ่ะเออ
แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ากินสตอแล้วปากเหม็นนะ
เหม็นอยู่
จริงเหม็นอยู่
ก็ต้องแปรงฟันไง
อืม
กินกระถินไม่เห็นเหม็นเลย
โอ้
กระถินก็เหม็นค่ะ
ตัวดีเลย
อ้าวเหรอ
เออ
เออ
เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ไปลองกินแล้วไปเป่าใส่เพื่อนอ่ะ
อืม เป่าใส่ผู้บ่าวอะนะ
อืม
อืม อย่าเถอะ
ไม่มีอาจจะยัง
เท่านี้
อ๋อเอาจะยังก่อนนะ
เท่านี้ก็ ไม่มีใครเอาแล้ว
อืม
อย่าให้พวกหนูสมบุกสมบันไปมากกว่านี้เลย
หัวหน้ามีผัวและแอดมินยังไม่มีแฟนเลย
เออเนาะบ้าจริง
จนหัวหน้ามีลูกแล้วอะ
อืม
อืมอยู่อย่างเงี้ยดีละ
สงสารอะ สงสารคนอื่นที่จะมาเอาอะ
อ๋อ
พนักงานเราโสดอะดีแล้ว
อืม
ถ้ามีผัวนี่คือแบบย่านแต่ละคนนั่นติดผู้ชายอะนะ แล้วไม่เป็นอันทำงานอะเนาะ
อืม
ติดเหล้าพอทนติดผู้ชายพอเลย
อืม มันจะมีออฟฟิศไหนพา
เข้าใจบ่
มันจะมีออฟฟิศไหนชวนกินเหล้าบ่อยขนาดนี้
เข้าใจค่ะ
ติดเหล้าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าหัวหน้าชวนกินอยู่แล้ว
หัวหน้าชวนกิน
อืม
ของหนูอ่ะ
อ๋อโอเค
แม่ มามีโทรมาเมื่อกี้โทรหามามีมาตอนเที่ยงไง
อ๋อ อ๋อ
เอาโอนมาแหละ
นึกว่าป๊าป๊า
อาจจะยังนะ พ่อตายแล้วค่ะทุกคนไม่เป็นไร
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
เออก็พูดซะน่ากลัวแล้วมั้ง หรือว่าแช่ง
อืมเดี๋ยวพ่อจะด่าหนู
เออ
สะดุ้งตื่นจากหลุมแล้ววันนี้
เออ
ฮัลโหลค่ะเงินเข้าแล้วค่ะ
อื
เข้าแล้วค่ะ
นิน
ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นินทากู โอ้โหฉันกินสตออยู่คนเดียวเนี่ย เออว่ะเส้น ไม่พอจริงเหมือนที่ไม้พูดแหละ หิว
นะคะทุกคน
ไม่ทุกคนกิน3คนแล้วมันอร่อยว่ะ
แอดมินจะ ลองบ้างเคยกินแต่ว่านานมาแล้ว เราก็กินได้ มันเหมือนกระถินเลยถ้ามันใหญ่ไป
เธอก็ต้องกินกับเส้นด้วยแล้วก็ เครื่อง ตักกิน
มันคือเม็ดกระถิน
ใหญ่
มันคือถ้าเป็นเล็กๆมันจะเม็ดกระถินใช่ไหมอันนี้เม็ดกระถิน
เดี๋ยวเขาจะตกใจเสียงใช่ไหม
กระถินตะโกนอ่ะ
โอ้ย ยอมใจเดี๋ยวทุกคน
แต่มันอร่อยนะไม่
กิน
อ่ะ
มันอร่อยแต่ว่าอันนี้ชอบกินแบบที่เอาไปผัดกันมากกว่า
แล้ว กินแล้ว
เดี๋ยวไปกินต่อหลังคลิปแต่ตอนนี้ขายของก่อนเนาะแป๊บนึง เส้นขนมจีนนะคะห่อละ10 บาท10ห่อแถม1ไปเลยค่ะ20ห่อส่งฟรีจ้ะ ส่วนกระเทียมโทนนะคะพี่น้องก็69 บาทนะคะกระเทียมโทนก็มีนะคะพี่ๆใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหมยแล้วก็น้องๆขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ